พาไปดูอีกเรื่องนึงละกันค่ะ พาไปดูที่ยุโรปนะคะ ตอนนี้เนี่ยยุโรปนะคะ มีการประท้วงค่ะ ทั่วเมืองเลยนะคะ ค้านมาตรการเข้มสำหรับโควิดค่ะ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการประท้วงครั้งใหญ่ในหลายประเทศทั่วยุโรปนะคะ เช่นที่เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ออสเตรีย แล้วก็อิตาลีนะคะ โดยการประท้วง ถ้าเราพูดถึงการประท้วงในไทยเนี่ยก็จะเห็นภาพเนาะว่าเวลาประท้วงเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง แต่ที่ยุโรปเนี่ยก็เวลามีการประท้วงหรือว่ามีความไม่พอใจของประชาชนทีเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะประท้วงกันรุนแรงก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เล่าย้อนก่อนว่า เหตุที่ต้องมีการประท้วงเนี่ยเนื่องมาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ดูเหมือนกับว่าจะแย่ลงทั้งที่มันรู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้มันจะเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่าตอนหลังเนี่ยทำไมมันดูเหมือนแย่ลงแย่ลงแล้วก็เข้าขั้นวิกฤตนะคะ ก่อนหน้านี้ทางองค์การอนามัยโลกเองค่ะ เคยออกมาประกาศเตือนว่าทวีปยุโรปเนี่ยกำลังจะกลับมาเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเริ่มใช้มาตรการการกลับมาล็อกดาวน์ใหม่ โดยมีการจำกัดสิทธิ์บางอย่างนะคะของประชากรที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ ซึ่งประชาชนบางส่วนโดยเฉพาะคนที่เขายังไม่ได้วัคซีนเขาก็รู้สึกไม่พอใจนะคะ ว่ามาจำกัดการใช้ชีวิตของเขาแบบนี้รู้สึกไม่แฟร์เลย แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในตัวของพวกเขานะคะ ก็เลยมีการออกมาประท้วงคัดค้านมาตรการดังกล่าว ก็อยากค่อยๆพาไปดูทีละประเทศแล้วกันนะคะ ว่าเขามีรูปแบบการประท้วงอะไรอย่างไร พาไปดูที่เนเธอร์แลนด์กันก่อนค่ะ สถานการณ์โควิดล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ เนเธอร์แลนด์เนี่ยกลับมามีผู้ติดเชื้อรายวันสูงถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แลนด์ค่ะ เก้าร้อย ขออภัยค่ะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ก็เลยทำให้เนเธอร์แลนด์ตอนนี้เนี่ยประกาศล็อกดาวน์บางส่วนนะคะ เป็นเวลา สาม สัปดาห์ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็ประกาศล็อกดาวน์ไปเลยนะคะ บางส่วน บาร์ร้านอาหารปิดให้บริการตั้งแต่ สองทุ่ม แล้วก็ห้ามประชาชนมาชมการแข่งขันกีฬาค่ะ มาตรการล็อกดาวน์บางส่วนในครั้งใหม่นี้ก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่พอใจนะคะ พอประกาศวันที่ สิบแปด ปุ๊บ สิบเก้า ประชาชนออกมาเลยค่ะ มาประท้วงนะคะในรอตเตอร์ดัมค่ะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเนาะว่าประท้วงเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงค่ะ มีการจับกุมสำหรับผู้ชุมนุมด้วยนะคะ ถูกจับกุมไป ห้าสิบเอ็ด รายด้วยกัน และมีรายงานค่ะว่าตำรวจใช้กระสุนจริง ยิงเตือนและยิงใส่ผู้ประท้วงด้วยนะคะ พอหลังจากมีการประท้วงแบบนี้แล้วเกิดการปะทะกันเนี่ยอีกวันหนึ่งก็เลยหนักเข้าไปอีกค่ะ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ เหตุประท้วงลุกลามไปหลายเมืองค่ะ ทั่วเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ ก็เลยทำให้ จากสถานการณ์การชุมนุมที่มันชุลมุนแบบนี้ การปราบการจราจรที่รุนแรงแบบนี้เนี่ย ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ประกาศคำสั่งภาวะฉุกเฉินในเมืองเฮกขึ้นมาเลยค่ะ นี่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ไปดูที่เบลเยียมนิดนึงค่ะ ที่เบลเยียมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง รายค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ แล้วภาครัฐเขาก็เลยมีการประกาศมาตรการต่างๆ อย่างเช่นการมีกฎเกี่ยวกับ การใช้หน้ากากอนามัยนะคะ ที่เข้มงวดมากขึ้น รวมทั้งเขามีการใช้สิ่งที่เรียกว่าบัตรผ่านโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งจะออกให้สำหรับคนที่ได้รับวัคซีน ถ้าใครไม่มีหรือใครยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าสถานที่ที่คนต้องไปรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะคะ คนส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เบลเยียมเนี่ยต้องทำงานที่บ้าน สี่ วันต่อสัปดาห์ค่ะ จนถึงกลางเดือนธันวาคมนะคะ ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเลย ไม่พอใจกับมาตรการดังกล่าว โดยเฉพาะไอ้เรื่องบัตรผ่านโควิดเนี่ยทำไมจะต้องมีด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นการกันสิทธิ์หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราไม่อยากรับวัคซีน มันก็ควรเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเลือกไม่รับวัคซีน แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าใครที่ไม่รับวัคซีนเนี่ยไปไหนมาไหนก็เข้าไม่ได้นะคะ เขาก็เลยออกมาเดินขบวนค่ะ ในกรุงบรัสเซลส์นะคะ เมืองหลวงของเบลเยียม เพื่อที่จะมาประท้วงต่อต้านมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า บางคนเนี่ยนะคะ จะเห็นเมื่อสักครู่นี้มีการขว้างหรือว่ายิงดอกไม้ไฟใส่ไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ตอบโต้เหมือนกับการใช้ เอ่อ เป็นแก๊สน้ำตา ใช้ ปืนที่มันเป็นแรงดันน้ำเนี่ยนะคะ สลายการชุมนุมเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือที่เบลเยียมนะคะ ก็จะเห็นว่าการประท้วงเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ ภาพที่ออกมาเนี่ยนะคะ ก็มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มของผู้ชุมนุมค่ะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ ไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ที่โครเอเชียค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนเป็นหมื่นคนเลยนี่ ตามภาพเลยนะคะ ก็คือจะเห็นเลยว่าเยอะมาก แล้วก็มองไปเนี่ย เต็มพื้นที่เลยนะคะ เขาไปประท้วงกันที่เมืองหลวงซาเกร็บค่ะ เพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจต่อการบังคับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และมาตรการจำกัดสิทธิ์ผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ รัฐบาลของโครเอเชียเนี่ยบังคับใช้มาตรการใหม่ค่ะ ก็คือเฉพาะคนที่มีโควิดพาสปอร์ตเท่านั้นที่จะสามารถเดินทางไปยังอาคารของรัฐบาล และอาคารสาธารณะต่างๆในโครเอเชียได้ โดยจะมีผลบังคับในวันนี้เป็นต้นไป คนก็เช่นเดียวกันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นะคะ เพราะว่า การฉีดวัคซีน การจะรับวัคซีนเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจเอง รัฐไม่ควรจะมาบังคับให้ประชาชนต้องได้รับวัคซีน แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ใครที่ไม่รับวัคซีนไปไหนมาไหนก็เข้าไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยมีการออกมาประท้วงแบบนี้ที่โครเอเชียค่ะ ไปดูทิ้งท้ายอีกนิดนึงที่ออสเตรียละกันนะคะ ออสเตรียตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็สูงเช่นเดียวกัน อย่าง เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า รายนะคะ ก็เลยทำให้รัฐบาลตอนนี้ค่ะออกมาประกาศล็อกดาวน์รอบใหม่นะคะ โดยเดิมทีเนี่ยจะล็อกดาวน์เฉพาะคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ตอนนี้ค่ะประเทศเข้าสู่การล็อกดาวน์ทั่วประเทศเลยนะคะ ยี่สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ จะเป็นการปิดกิจการที่ไม่จำเป็นทั้งหมดและสั่งให้คนเนี่ยทำงานที่บ้านนะคะ มีแผนที่จะบังคับใช้กฎหมายประเด็นการฉีดวัคซีนด้วยในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งจะเป็นประเทศแรกในยุโรปนะคะ ที่กำหนดให้การฉีดวัคซีนเป็นข้อบังคับทางกฎหมายเลยค่ะ สำหรับออสเตรีย ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยไม่พอใจ ประชาชนออกมาราวๆ สี่หมื่น คนนะคะ มาประท้วงที่กรุงเวียนนาค่ะ คัดค้านมาตรการแบบนี้ของรัฐนะคะ นี่จะเห็นว่าหลายประเทศเนี่ยจุดร่วมกันเลยเนาะที่คนเนี่ยออกมาประท้วงค่ะ ก็คือความไม่พอใจที่รัฐบาลบังคับให้ประชาชนฉีดวัคซีน ซึ่งถ้าประชาชนไม่ฉีดไปไหนมาไหนไม่ได้ และพวกเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ อย่างไทยเองเนี่ยเห็นมีเกริ่นๆเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะมีการจำกัดสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หลังจากนี้ก็อาจจะเข้าบางพื้นที่ไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวรอการ confirm จากทางสาธารณสุขออกมาอีกทีหลังจากนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยที่ยุโรปนะคะมีการประท้วงอีกหลายประเทศเลยค่ะ อย่างเช่นที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็ประท้วงต่อต้านการบังคับใช้ใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เดนมาร์กค่ะ คนก็ต่อต้านการที่ เอ่อ กำหนดให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐต้องได้รับวัคซีนถึงจะกลับมาทำงานในออฟฟิศได้แบบนี้นะคะ รวมทั้งที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีการประท้วงแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ไปดูทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและควบคุมแห่งยุโรปนะคะ หรือว่า อี ซี ดี ซี ค่ะ เอ่อ คุณแอนเดรีย แอมมอนนะคะ ให้ความเห็นแบบนี้บอกว่าการบังคับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และมาตรการที่เข้มงวดต่างๆ ที่หลายประเทศใช้ตอนนี้มันเหมือนเป็นดาบสองคม เธอบอกว่ากฎเกณฑ์ที่เข้มงวดอาจจะทำให้ก่อนหน้านี้ที่คนเนี่ยมีเพียงแค่ข้อสงสัยเกี่ยวกับวัคซีน หันมาตัดสินใจต่อต้านวัคซีนแบบสมบูรณ์เลยก็ได้นะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องมาบังคับกันด้วย ก็เลยก่อนหน้านี้ที่ลังเลลังเลว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดี หรือรู้สึกว่าวัคซีนมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอย่างไร พอยิ่งไปบังคับเขาเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนตัดสินใจที่จะไม่รับวัคซีนเลยนะคะ ในขณะที่ผู้อำนวยการ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ดอกเตอร์ฮาน คลูเกอร์ นะคะ เอ่อ เป็นผู้อำนวยการ ดับเบิลยู เอช โอ ประจำภูมิภาคยุโรปค่ะ บอกว่าหากประเทศทั่วยุโรปไม่มีมาตรการเข้มงวด ภายในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าค่ะ จะมีคนที่เสียชีวิตจากโควิดอีกครึ่งล้าน นี่นะคะ ก็เป็นคำเตือนที่ค่อนข้างน่าเป็นกังวลเหมือนกัน มองได้สองมุมค่ะ มุมแรกก็รู้สึกว่าสิทธิเหนือร่างกายเป็นประเด็นสำคัญ จะมาบังคับฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้นะ เราควรจะมีโอกาสในการเลือก choice ให้กับชีวิตเราเอง อีกมุมนึงก็เป็นการออกมาเตือนจาก ดับเบิลยู เอช โอ ว่าถ้ายังไม่มีมาตรการแบบนี้ยังไม่เข้มงวดแบบนี้เนี่ย ใบไม้ผลิปีหน้าตายแน่นอนจากโควิดครึ่งล้านนะคะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าสำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในยุโรปนะคะ ที่เรานำมาฝากกันค่ะ